กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง เสือร้องไห้เนื้อจิ้นติดมันเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ของต่างประเทศออสเตรเลียนะ ป้อแม่พี่น้อง สุกๆ ดิบๆ แต่นี่เป๋นพริกขี้หนูพวงเนาะ ป้อแม่พี่น้อง พริกขี้หนูพวง วันนี้พริกขี้หนูพวงออกโรงละ พริกขี้หนูพวงมันจะเป๋นจะอี้เน่อเนาะ มันจะเป๋นปุ๊กเป๋นขั้ว พริกขี้หนูอะ น้ำจิ้มดีสดขี้เพี้ยใส่น้อย ป้อแม่พี่น้อง ขมๆ มาลุยกั๋นเลย ป้อแม่พี่น้อง ป๊าด สุกประมาณบ่เถิง 50% นี่นะ ต้องว่านะ มีความหวาน มีความมัน ป๊า ดังกรอบแกรบกรอบแกรบหลังคาเนี่ย ป้อแม่พี่น้อง ลำเหมาะขนาด ป้อแม่พี่น้อง พริกขี้หนูพวงนี่ถึงว่า โอ้ ป้อแม่พี่น้อง จิ๊นแดตี้บ่มีมันเนี่ยเหนียว ป้อแม่ปี้น้อง จิ๊นแดตี้มีมันติดเนี่ย โอ้ย อ่อนๆ หวาน กรรไกร กรรไกรหาย ป้อแม่ปี้น้องต้องกราบขออภัยเน่อเนาะ ตี๋นเอี้ยลองคบบ่ พริกขี้หนู ป้อแม่ปี้น้อง เขนหมูจะกิ๋นก่อน ขั่วนี่ บ่มีมันเนาะ <laughs> สองชิ้น เก็บไว้นี่ก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่มีกรรไกรนะ น่ากิ๋นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง หวานๆ มันๆ แต่ต้องซอยบางๆ ป้อแม่ปี้น้อง เคี้ยวลำมันเหมาะ <laughs> แต่ถ้าบ่ซอยนี่นะ โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง กาบสะปืดจะใดก็บ่ปุ๊ด โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง กราบขออภัย ไอ้ส่วนตี้มันเหนียวนะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ไปบางจิ้น จิ้นเดียวก็เข้าหมดแอ๊บละ ป้อแม่ปี้น้อง อยู่กำ วันนี้เป๋นแดดตี้ท้องฟ้าโปร่ง แดดมาจัด ป้อแม่พี่น้อง ประมาณคือแบบ ฝนตกฝนหยังก็ดี ป้อแม่พี่น้อง เวลาตกมานี่มันจะเอาสิ่งสกปรกตังบนลงมาเนาะ ฝุ่นเฟิ่นอะหยังเอยลงมา เยียะหื้อท้องฟ้าขาวใส ป้อแม่พี่น้อง ตัดมันนี่ลำขนาด ป้อแม่พี่น้อง นี่ก็หายากในหน้าแล้ง มะเขือพวง พอละป้อแม่พี่น้อง <laughs> ป๋าข้างบ้านมาขอผักไผ่ไปใส่ลาบ ป้อแม่พี่น้อง บ้านเฮาก็จะเอี้ย ม่วนอกม่วนใจ๋ ป้อแม่พี่น้อง ขาดเหลือเยียะกับข้าว ขาดเหลืออะหยังก็ไปขอกั๋นเนาะ ป้อแม่พี่น้อง มันง่ายๆ สบาย ใบมะกงใบมะกรูด บ้านต้อมก็บ่มีอะหยังก็ไปเอากั๋นเนาะ ไปแลกกั๋น ไปขาดผักขาดหยังก็ไปนี่กั๋น อันนี้มะเขือพวงนี่ก็หน้าโรงเรียน ป้อแม่พี่น้องเนาะ มันขึ้นเอง ก็จ้วยกั๋นฮดนงฮดน้ำ พริกเพิกหลังบ้าน อันนี้ล้านเนาะ ป้อแม่พี่น้อง <laughs> ค่อนข้างตี้ปลูกง่ายยาก ป้อแม่พี่น้อง ต้องคนตี้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ปลูกโดยเฉพาะ เกยปลูกแล้วมันแด้ง ป้อแม่พี่น้อง ผอมกระด้องกระแด้ง ตูมมาเลก็ข้างครัวเนาะ ป้อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ล้านเหมือนกั๋น เพราะว่าแปงต้อมเริ่ม ผักเริ่มยุบละ มันเริ่มบ่หนาวละ ป้อแม่พี่น้อง ผักเริ่มยุบละ แต่มะเขือนี่ก็เนี่ยครับ มะเขือนี่ก็แปงสวนผักหลังบ้านเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ผักพงผักไผ่ผักหยังเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ขาดเหลือหยังก็เข้าบ้านปู้นออกบ้านเพ่ บ้านเฮาก็จะเอี้ยเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถ้ามันบ่มีแต๊ๆ ก็บ้านแม่เตียมเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ร้านผัก เป๋นร้านผักตี้คนเฒ่าคนแก่เปิ้นเอาผักมาฝากขายเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ก็จะมีผักหลากหลายเนาะ บ้านต้อมก็จะประมาณเนี้ยเนาะ ป้อแม่พี่น้อง มันก็ม่วนอกม่วนใจ๋ มีอะหยังก็แบ่งปั๋นสู่กั๋นกิ๋นเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคผมเนาะ ป้อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน กับเมนูเสือฮ้องไห้ ย่างสุกน้อยๆ บ่สนับสนุนหื้อกิ๋นสุกๆ ดิบๆ เน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นหื้อปอหมอกลำ ถ้าคนตี้กิ๋นนะ กิ๋นหื้อปอหมอกลำ บ่ดีกิ๋นนักเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันก็อย่างว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ สุกๆ ดิบๆ ก็โอเคผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ช่วงเวรฤดูนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza ฮักทุกคน คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม